แต่จริงๆแล้วอ่ะเกมแรกที่จะเล่นจริงๆอ่ะไม่ได้ใช่โยกังนะ
เกมอะไรพี่
แลน รู้จักเกมแลนไหม
คุ้นชื่อมากเลย
เออมันอยู่ในยุคก่อนหน้านี้คือเกมแลนมาเป็นอะไรนะนักเรียนยกพวกตีกัน แต่เป็นแบบมันจะแบบเท่ๆหน่อย <laughs> อารมณ์เหมือนอะไรนะเออ
อีกา
เออใช่อีกาถูกต้องอารมณ์แบบอีกาเลยมีสายมาสายไม่นั่นเลยคุยคุยกันอย่างดิบดีนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่มันเป็นคนชวนเล่นหมดแหละ มันมาคุยเรื่องเนี้ยกันเยอะ แล้วสุดท้ายไปไปมาๆไอ้เพื่อนสนิทพี่ที่มันตายไปแล้วมันก็บอกว่าไปไปเล่นโยกังกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าฮะ
หนีไปโยกังแม่งเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ดูนี้ก็ไปตื้อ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 เฉยแล้วกูแบบฮะ บอกก็ได้วะอะไรเงี้ยแต่มันจะมีความทรงจำที่ดีๆอยู่อย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าเพื่อนฉันมันเป็นคนอย่างที่บอกไปแหละมันเป็นคนกวนตีนอินดี้แล้วนิสัยแบบปั่นมาก ก็คือ
เหมือนในกอล์ฟอะเหรอ
ตรงคุตรงข้ามเลยประมาณ ก็มันไม่ก็มันก็ปั่นแหละมันก็ใช่แหละแต่มันจะแบบหน้านิ่งไงแต่เพื่อนฉันมันไม่หน้านิ่งเว้ยมันแบบสุดอะเอาสุดเลยอะ
เออ
เออ
อืม
คือแบบอารมณ์เปโกล่าเปโกล่าแบบโฮโลไลท์อะ
อืม
เออจะแบบว่าแวบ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 นิดนึงแล้วก็แบบว่าเสียงเสียงแบบเสียงแหลมเสียงแบบ เออเอาสุดอะชอบล้อเลียนชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงฉันถึงอยากต่อยหมัดไปที่ท้องมันตอนมันนอนอะแล้วต่อยกันบนเตียงอะไม่ต้องแปลกใจอะเออ
แล้วต่อยได้ต่อยไหมพี่ได้ต่อยไหม
ทะเลาะ ต่อยจริงไม่ได้พูดเล่นอันนี้ต่อยกันจริง
อืม
ต่อยอยู่บนเตียงเนี่ยคือทะเลาะกันเรื่องนิสัยมันเนี่ยแหละเออนิสัยมันกวนตีนไม่ใช่อะไรแล้วตอนนั้นแบบฉันเรื่องที่มันกวนตีนมันสุดจัดไงใช่แบบทนไม่ได้เองอะก็เลยซัดกัน
อารมณ์กูหมดความอดทนกับมึงแล้ว
เอออุกอักอุกอักกันอยู่บนเตียงนั่นเลย
<laughs> อู้อุกอักเลยเหรอพี่
เออใช่จุก แน่นๆเลย
<laughs>
เออนั่นแหละมันแบบว่าเออมันก็เหมือนอารมณ์ลิ้นกับฟันอ่ะเออทั้งกัดทั้งรักกันเลยมันจะเป็น feel แบบนั้น
อืม
ก็มันเป็นตำนานที่แบบว่าก็ มันเป็นตำนานที่แบบว่าคือมันไม่มี moment นี้แบบนี้แล้วแหละที่พี่คิดว่าในชีวิตปัจจุบันหรือว่าในการเล่นเกมปัจจุบัน แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะมีก็ได้นะถ้าเราย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหรือว่าเราไปได้เห็นเด็กในยุคสมัยนี้อีกครั้งเขาอาจจะ มีความสุขในแบบนั้นก็ได้แต่เราอาจจะไม่สามารถรู้สึก moment แบบนั้นได้อีกแล้วอะไรประมาณนั้นมั้ง
ไม่หรอกพี่
คือ แกเคยเล่นเกมโยกังปะ
อืม น่าจะเคยแต่เบาบางมากเลยพี่
อ๋อไม่เคยเนาะคือเกมโยกัง
อย่างที่บอกว่าผมมาเล่นจริงจังจริงๆก็คือช่วงเข้ามหาลัยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวฉันจะเล่าแมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไงแล้วมันจะมี mechanic หนึ่งก็คือแต่ก่อนโยกังมันก็เหมือนแร็กนาร็อกเนาะตรงที่เวลาของ drop เราสามารถแย่งของที่คนอื่น drop ได้
อืม ความเฮี้ยอยู่ตรงนั้นแหละ
เออใช่แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่เกมโยกังมันมีระบบป้องกันอยู่นิดหน่อยตรงที่แบบว่าสมมติว่าของที่เราไม่ใช่ของตัวเองมัน drop อะก็คือสมมติมีคนทำ drop ไว้อะ คนที่ไปเก็บอะก็คือมันจะเก็บได้เลยคนที่ทำ drop อะจะเก็บได้เลยแต่คนอื่นอะจะยังเก็บไม่ได้อะมันจะขึ้นแบบเอาบุตโตกูนู่นนี่นั่นเลยสักอย่างอะมันจะพูดภาษาเกาหลี
อ่าอารมณ์แบบป้องกันเอาไว้การขโมย
เออใช่ ใช่แล้วก็บอกว่าของนี้ไม่ใช่ของคุณนะครับของนี้ไม่ใช่ของคุณนะครับอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ แล้วมันจะผ่านไปสักประมาณ30 วิมั้ง แล้วมันถึงจะให้เราเก็บได้อ่าใช่ไหม เออนั่นแหละ
อืม
ก็คือถ้าเจ้าของไม่ได้เก็บเราก็จะได้ แล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบพิสดารอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าฉันเนี่ยเล่นหมอ แล้วไอ้กัสเนี่ยมาเล่นธนูแล้วมันมีครั้งหนึ่งมีคนหนึ่งอ่ะเรากำลังต้องเราฟาร์มกันไปเรื่อยๆตีตีตีกบหน้าเมือง <laughs> ถ้าเกิดคนเคยเล่นก็จะรู้ว่ากบหน้าเมืองเป็นไง ช่วงแรกแรกๆเลย ก็ แล้วปรากฏว่ามันจะมีพวกหมาป่าอะไรเงี้ยแล้วพออยู่ดีอ่ะมีวันมีครั้งหนึ่งเว้ยมีคนทำ drop ถุงมือ ถุงมือเหล็กมาอันหนึ่งแล้วเวลาฉันตั้งชื่อตัวละครน่ะตอนแรกไม่ได้เล่นหมอจำได้แล้วตอนแรกไม่ได้เล่นหมอตอนแรกเล่นธนูแล้วฉันไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรด้วย ปกติแกตั้งชื่อตัวละครในเกมแกตั้งว่าอะไรลองถามหน่อยช่วงแรกๆช่วงตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเหรอ
เออช่วงตอนเด็กๆหรือเล่นเกมแรกๆแกตั้งชื่อตัวละครในเกมว่าอะไร
ชื่อมั่วๆมากเลยนะแต่ไม่ชื่อไม่ขึ้นว่าเทพแน่นอนไม่ขึ้นว่าเทพแน่นอน
จะพอจำได้ไหม เทพซา 07อะ
ตั้งมั่วๆเลยเออไม่ตั้งอย่างนั้นแน่นอน
ทุกวันนี้ Steam ฉันยังชื่อว่าเทพซา007อยู่นะ
<laughs> ชื่อแม่งโคตรตำนานอะ
เอาปั่นเฉยๆตั้งปั่นปั่นเฉยๆ เออแกตั้งชื่อว่าอะไรอะ
จำไม่ได้อะแบบอารมณ์แบบ GGG 666อะไรเงี้ยหรืออย่าง
อ๋อ
อารมณ์แบบเนี้ย ตั้งชื่อประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ของฉันมันจะตั้งอย่างตัวละครที่เป็นหมอใช่ปะจะที่ตั้งชื่อว่าหมอรุด
อืม
มันเขียนภาษาไทยได้ไงเออโยกังอ่ะมันให้ภาษาไทยได้ก็เลยตั้งว่า
อืม หมอรุจนี่หมอรุจเดอะสตาร์ใช่ไหม
อยากร้องเพลงเขาให้ฟังนะจะได้ตบมุกก็ได้มากกว่านี้ <laughs> แล้วก็ตัวที่ฉันเอาธนูมาฉันก็เลยตั้งชื่อว่า รุดธนู
ฮะ
<laughs> เออแค่นั้นเลย
โอเคละ get feel ละ
เออ
get feel ละ
ใช่ตั้งง่ายๆเลยรุดธนูแค่นั้นเลย แล้วก็ มันมีครั้งหนึ่งเว้ยมีคนหนึ่งอ่ะเขาไปยิงจิ้งจอกแล้วปลอกแขนมัน drop ใช่ปะด้วยความที่เราหัวใสเว้ย เราคิดว่าเขาอ่ะมองไม่ทันว่ามัน
อืม
drop เราก็จะไปยืน
อ่าเราเลยจะไปขโมย
เราใช่เราจะไปขโมยแต่เราไปยืนบังไว้
อืม นิสัยว่ะ
<laughs> ทำ
เยี่ยงแต่เด็กตัวนี้
ทำให้เขาไม่เห็นเว้ยว่าแบบของมัน drop เว้ย เออแล้วเราทำเนียนเนียนด้วยการปกติอะเวลาเราจะเก็บ item ของเนี่ยเราต้องเราเวลาเราคลิกใช่ปะแล้วมันจะก้มเก็บก้มเก็บใช่ปะแล้วมันก็จะบอกโปรโตกูโปรโตกูอะไรสักอย่างอะแล้วบอกว่า
อือฮึ อือฮึ
ของ item นี้ไม่ใช่ของคุณของที่เราก็จะยืนเฉยๆแล้วก็แบบว่าทำมันเหมือน
อือฮึ
AFK
ไม่มันยืนบังของได้ใช่ไหมมันไม่ได้มีแสงออโรราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มันบังมิดไง
โอ้เฮี้ยมาก
เออแสงมันไม่ชัดไงแต่ก่อนอ่ะเข้าใจนะเออมันแสงมันไม่ชัดอะแล้วก็บังไว้แล้วเพื่อนพี่อ่ะเออเพื่อนสนิทพี่อ่ะมันก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะเว้ยแล้วไม่ใช่แหละคนคิดแผนเนี่ยไม่ใช่พี่มันนั่นแหละ
เออ อ๋อ
เออมันนั่นแหละมันเป็นคนคิดแผนแล้วมันก็แบบว่า รอเว้ยแล้วมันก็ลุ้นอยู่ข้างๆฉันอะลุ้นอยู่ข้างๆฉันเลยแล้วแบบเฮ้ยมันจะเห็นเปล่าวะมันจะเห็นเปล่าวะมันจะรู้เปล่าวะตรงนี้เป็น
<laughs> แล้วสุดท้ายได้ไหมพี่
ได้เว้ยได้
โอ้ย
เออ พอได้มาใช่ปะเพื่อนพี่อ่ะที่มันเป็นเจ้าของแผนอ่ะแม่งดีใจสัตว์หมาเลยแบบร้องร้องตะโกนลั่นร้านจนเจ้าของร้านด่าเขาบอกเชี่ยได้ปลอกแขนแล้วเว้ยรุดไอ้เหี้ยเขาบอกเออกูได้แล้วไอ้เหี้ยแล้วเราก็แบบว่าเอาไปใช่ปะแล้วเพื่อนพี่มากดตีนเว้ยมันจะแบบว่าแล้วด้วยความที่มันดีใจในแผนของมันใช่ไหมว่ามันทำสำเร็จแล้วมันก็พูดแล้วมันก็ร้องเพลงก็บอกปอกแขนของรุดธนูได้มาแล้ว ไอ้เหี้ย
เพลงแบบ
โคตร โคตรฝันเลย
เพลงโคตรเบียวอะบอกเลย
เออแล้วมันก็แล้วทุกครั้งที่เจอมันนะเว้ยทุกเช้าเลยนะเว้ยมันก็จะบอกว่าปอกแขนของรุดธนูอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทุกวันอะทุกเช้าเลยกูแบบโอ้ยเฮ้ยมึงจะอะไรขนาดนั้น
หลอนหู
เออมันเป็นคนอย่างเงี้ยโอ้กวนตีกวนตีอย่างเงี้ยมันชอบร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบว่าแล้วมันก็แบบร้องอย่างเงี้ยปอกแขนของรุดธนูทุกวันอะ
สงสัยน่าจะภูมิใจระดับหนึ่งอะว่าแผนตัวเองสำเร็จอะ
เออใช่หรืออย่างเวลาที่ฉันแบบซื้อไอติมกับมันเฉยๆอ่ะแล้วบรรยากาศมันอยู่ดีเราไม่รู้จะพูดอะไรใช่ป่ะแล้วเราก็เซนแล้วมันอยู่ดีก็พูดขึ้นมาโปเกของรุนธนู กูก็แบบโอ๊ยอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย เว้ย เออกูจำจนถึงทุกวันเนี้ยว่าบอกว่า เป็นการเล่นเกมออนไลน์ที่ปั่นชิบหายคือแบบ เออ มันไม่เคยลืมอ่ะเออมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จำไม่เคยลืมเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยมันเป็น moment ของเด็กๆ get ใช่ไหมเออ
เก็ต
ว่าแบบว่า มันเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเด็กอะสำหรับเราพอเราโตมาแล้วเราคงมองมองผ่านผ่านไปเราคงไม่รู้สึกอะไรมากใช่ไหมแต่ในความทรงจำของตอนนั้นอะเรารู้สึกกับเพื่อนว่าแบบเชี่ยแผนเราสำเร็จในการที่จะทำเชี่ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่แต่ผมว่าเอาจริงๆอะ
เออ
เวลาเราโตขึ้นอะ moment แบบนั้นมันจะไม่ค่อยมีแล้วอะด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป
อืม อืม
ด้วยพอเราเข้าสู่วัยทำงานอะการที่จะเจออย่างนั้นแบบน้อยมากๆเลยนะ
อืม ใช่แล้วก็ฉันเชื่อไงว่าอะไรที่มันเป็นครั้งแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเสมอ
อืม
ใช่ในวัยเด็กอะทุกสิ่ง
เหมือนกับครั้งแรกของเราอะเหรอ
โอ้ยหลายครั้งแล้วจนชินแล้ว มันเลยเป็น moment ที่สนุกเลยพี่คิดว่าสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าตอนเด็กเราเจออะไรที่อย่างแล้วสนุกฉันคิดว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเราว้าวครั้งแรกคือ แก get feel ไหมว่าแบบว่าเวลาเราดูอนิเมะเรื่องบางเรื่องพล็อตบางเรื่องอะ